รัตติกาลอันเงียบสงัด แสงจันทร์สาดส่องลอดกิ่งก้านของต้นไม้ที่บิดเบี้ยว เผยให้เห็นเงาประหลาดที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้า ผมก้าวเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ร่ำลือกันว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติสิงสถิตอยู่ สถานที่แห่งนี้คือบ้านร้างริมคลองที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า ห้าสิบ ปี ไม่มีใครกล้ากลายเข้าใกล้ หลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ไม่มีใครสามารถไขปริศนาได้ ผมพร้อมกับกล้องคู่ใจและความเชื่อมั่นอันริบหรี่ ตั้งใจจะพิสูจน์ตำนานที่ว่าที่นี่คือหนึ่งในหกสถานที่ที่ถูกสาปให้เหียนตลอดกาล เสียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างที่แตกหัก ดังคล้ายเสียงกระซิบ แต่เมื่อผมเพ่งมองเข้าไป กลับไม่มีสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า ความเย็นยะเยือกที่สัมผัสได้ไม่ใช่เพราะอุณหภูมิที่ลดลง แต่เป็นความรู้สึกที่มาจากภายใน เมื่อผมเดินลึกเข้าไปในตัวบ้าน ฝุ่นที่ลอยฟุ้งในอากาศเริ่มหนาแน่นขึ้น แสงจากไฟฉายส่องไปเจอวัตถุบางอย่างที่กองอยู่มุมห้อง เมื่อผมเข้าไปดูใกล้ๆ กลับพบว่าเป็นกระดูกมนุษย์ที่เก่าแก่จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อนั้นเองผมได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแว่วมาเบาๆ ราวกับมาจากอีกภพหนึ่ง ผมพยายามหาแหล่งที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบ ผมเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างในอากาศ ราวกับมีบางสิ่งกำลังจับจ้องผมอยู่ ทันใดนั้นเอง ภาพสะท้อนของผมในกระจกที่แตกบิ่น กลับไม่ใช่ตัวผมเอง แต่เป็นร่างของเด็กหญิงในชุดเก่าๆที่กำลังยิ้มอย่างบิดเบี้ยว แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความอาฆาต ความเย็นยะเยือกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน พุ่งเข้าเกาะกุมหัวใจผม ผมถอยหลังกรูดด้วยความตกใจ เสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะกลบเสียงหายใจของผมเอง เมื่อผมหันหลังจะวิ่งหนี กลับพบว่าทางออกที่ผมเข้ามานั้นถูกปิดกั้นด้วยเงาดำทมิฬที่มองเห็นไม่ชัดเจน มันกำลังคืบคลานเข้ามาหาผมอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ มาเล่นด้วยกันนะ ตลอดไป ผมรู้แล้วว่าตำนานไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ผมกำลังเผชิญอยู่ และผมอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ที่ถูกสาปแห่งนี้ตลอดกาล